ขอ นอบน้อมแด่ คุณพระรัตนตรัยที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแก่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธ และพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วม กันสวดมนต์ ทำวัดเจริญจิตตภาวนาในค่ำคืนวันนี้ เชิญคุณโยมนั่งตามอัธยาศัย วันนี้ก็ถึงวาระของอาตมาที่จะได้มาปรารภธรรมะ ให้ เราท่านสาธุชนทั้งหลายได้ ได้ฟังกัน อาตมามีอยู่ เรื่องหนึ่ง ที่ เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นกับ นาง ธิดา องค์หนึ่งคนเดียว ก็ในเรื่องของ การที่เรา นั้นไม่ได้ฟังธรรมคุณโยม ในเมื่อเราไม่ได้ฟังธรรมเนี่ยคุณโยม มันทำให้เราได้มันทำให้เรานั้น ไม่ได้รู้จักกับความทุกข์ เหมือนกับนาง ประภัสสรคุณโยม นางประภัสสร อยู่ในวิมาน เป็น เทพธิดาองค์หนึ่ง อันนี้มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล ขณะที่พระองค์นั้นประทับอยู่ที่ เมือง สารวัตถีคุณโยม มีอุบาสก คนหนึ่งคุณโยม มีศรัทธาเลื่อมใสพระ โมคคัลลานะมาก และทีนี้พระ อุบาสกคนนั้นเนี่ยมี ธิดาอยู่คนหนึ่ง ก็คือมีบุตรสาวอยู่คนหนึ่ง แกมีศรัทธา กับโมคคัลลานะเป็นอย่างมากคุณโยม ก็ตั้งใจเมื่อได้พบกับพระโมคคัลลานะเนี่ยคุณโยมเกิดความโสมนัส เกิดความปลื้มปิติ ขึ้นภายในจิตใจ ก็เลยไปกราบ นิมนต์ ให้มา รับบิณฑบาต สมัยก่อนเวลาไปรับบิณฑบาตนี่ก็จะไปที่บ้านนะนะคุณโยมไปนั่งฉันนะ ไปนั่งฉันใน ในบ้านนะ เวลารับบาตร พอรุ่งเช้าเนี่ยพระโมคคัลลานะก็ได้ไปตามที่ ลูกสาวของอุบาสกคนนั้นเนี่ย ได้ นิมนต์เอาไว้ ธิดาคนนั้นเนี่ย หรือว่าบุตรสาวเนี่ยก็ได้ นำเนี่ยพวงมาลัย มาถวายแล้วก็น้ำอ้อยเนี่ย เกลี่ยลงใน ลงในบาตรหนึ่ง พระโมคคัลลานะเนี่ยก็จะ ประสงค์ที่จะ อนุโมทนาก็คือให้พรเหมือนกับ ตอนที่เรารับบาตรนะคุณโยม แต่ว่า ลูกของอุบาสกเนี่ยคุณโยม บอกกับพระโมคคัลลานะว่า ดิฉันต้องรีบไป ดิฉันต้องรีบไปทำกิจของ ฆราวาสนะคุณโยม กิจของฆราวาสก็คือทำมาหาเลี้ยงชีพนะ ด้วยความรีบคุณโยมก็ได้ประนมมือไหว้เสร็จแล้วก็ ลุกออกไป ลุกออกไป ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฟังธรรมของ พระโมคคัลลานะ และวันนั้นเองคุณโยม ลูกสาวของ อุบาสกผู้นั้นเนี่ยก็ถึงแก่ ถึงแก่กรรม ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคุณโยม ครั้นต่อมาเนี่ยคุณโยม พระโมคคัลลานะก็ได้ ไปเจอกับนางอีก ไปเจอ นาง ยกมือประนมไหว้คุณโยม มีรัศมีเนี่ยผุดผ่อง นุ่งสบายสีแดง มีผิวพรรณที่ หอมไปด้วย ไม้ ไม้จันทร์นะคุณโยม คือถ้าเรา คิดว่าเป็นสมัยเนี้ยคุณโยม บุคคลที่ ได้เอ่ยเนี่ยนางประภัสสรเนี่ย ต้องมีผิวพรรณที่แบบ สวยงาม อย่างมากอะคุณโยม พระโมคคัลลานะก็สงสัยคุณโยมใครมานั่งประนมมือให้กับเรา ก็ได้ถามกลับไป นางเป็นใครเนี่ย มาจากไหน นางธิดานางก็ตอบว่า เราอ่ะ ได้เคย ทำบุญกับท่าน ด้วยการถวาย ดอกไม้ แล้วก็น้ำอ้อย เกี่ยลงไปในบาตร พระโมคคัลลานะก็ ก็เข้าใจ ก็นึกขึ้นได้ พระนางเนี่ยมีรัศมี อย่างมากนะ พอๆกับท้าว สักกะเทวราช ผู้ใดได้พบเห็นเนี่ย มีแสง แต่มีอยู่อย่างหนึ่งคุณโยม ที่นางนั้นน่ะเสียดายมาก ที่นางเสียดายเพราะว่านางไม่ได้ฟังธรรม นางไม่รู้จักความทุกข์ แล้วยังไงรู้ไหมคุณโยม เมื่อไม่ได้ฟังธรรมนะคุณโยม อย่างที่บอกหรือว่าตามที่เราท่านทั้งหลายได้รู้ นางเทพธิดาหรือว่านายเทพบุตรเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่คนเดียวคุณโยม แล้ว มันมีมากอยู่ข้างบน ทีนี้อายุมันก็ต่างกันไปใช่ไหมตามเหตุตามปัจจัยที่เราได้สร้างขึ้น บางคนนั้นก็มี อายุยืนนะ บุคคลที่เป็นเทพบุตรเทพธิดาด้านบน มีอายุยืนมี วรรณะ มีอำนาจ มีความสุขที่เหนือกว่านางประภัสสร เพราะว่าเหตุจากบุคเขาพวกนั้นน่ะ ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าจะเป็นพระอรหันตสาวกก็ตาม แต่นางประภัสสรเนี่ย ไม่ได้ฟังธรรม เลยไม่รู้จักความทุกข์ เลยทำให้นางเนี่ย มี อายุน้อยกว่ามี อำนาจมีสิริ มีวรรณะเนี่ยน้อยกว่า เทพบุตรเทพธิดาที่ได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีรัศมีที่ สว่างกว่า นางผู้นี้ ในเรื่องนี้คุณโยม มันสอนให้เราได้เข้าใจว่า แม้แต่เทวดาเนี่ยคุณโยม หรือว่าเทพธิดาต่างๆยังปรารถนาที่จะ ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาลคุณโยม ในขณะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นะคุณโยม พระพุทธองค์ก็ได้ไป ที่ กรุงราชคฤห์นี่แหละแคว้นมคธ ได้ไปตัด หรือว่าได้ไปแสดงพระธรรมเทศนาคุณโยม กับ ชตินก่อนใช่ไหมคุณโยมชตินสามพี่น้อง เป็นผู้มีบริวารมากในขณะนั้นคุณโยมแล้วก็ชาวเมืองมคธเนี่ย ทั้งเมืองคุณโยม หนึ่งร้อยยี่สิบนหุตคุณโยม หนึ่งร้อยยี่สิบนหุตเนี่ย ถ้า แปลเป็นตัวเลขคุณโยม หนึ่งนหุตเท่ากับ หนึ่งหมื่นคน เท่ากับฟังธรรมเนี่ยหนึ่งแสน สองหมื่นคน เมื่อได้ฟังธรรมแล้วเนี่ยคุณโยม จำพวกหนึ่งเนี่ย ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จำพวกหนึ่ง ได้เข้าถึง พระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะคุณโยม อันนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเออถ้าเรา มีการ ฟัง อย่างน้อยเนี่ยคุณโยม ก็มี ความรู้ มี ยศ มีสิริมีวรรณะมีอำนาจ เหมือนกับ พระนางประภัสสรเนี่ย ที่ได้ ยกตัวอย่างมาคุณโยมขนาดเทวดายังเสียดายที่ไม่ได้ฟังธรรมอ่ะคุณโยม เทวดาที่มีกายทิพย์เนี่ย มีรัศมี ยังเสียดายคุณโยม ก็เลยนำมาให้ คุณโยมนั้นได้ ได้รับฟังเออถ้าเรา เปรียบเข้ากับตัวเองคุณโยม ถ้าเราได้ฟังธรรม อย่างน้อยเนี่ยคุณโยม ถ้าเรา หมดลมหายใจไป ในอย่างแรกนะคุณโยมเรา ในเรื่องนี้ ให้ทานกับพระพระโมคคัลลานะ อย่างอย่างที่เรารู้กันเนี่ยคือพระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมคุณโยม เป็นผู้มีฤทธิ์มากว่าทำบุญเนี่ย แล้ววันนั้นเนี่ยคุณโยมพระเออเนี่ยนางอัปสรก็ ตกล่วงตายไปพอดีไป จุติเกิดเป็น นางอัปสร อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ก็ยังเสียดาย ที่ไม่ได้ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนางอัปสรเนี่ยก็บอกกับพระโมคคัลลานะอีกว่า ว่าถ้ามีโอกาส ถ้าท่านมีโอกาส ท่านจงชักชวน บุคคลทั้งหลาย ให้ มา ฟังธรรม อย่างน้อยการฟังธรรมเนี่ยคุณโยม มันได้ที่พึ่งอะ มันทำให้เราได้ ได้รู้ รู้ว่าเอออะไรคือทุกข์อะ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือ ความดับทุกข์ และอะไรคือหนทางแห่งความดับทุกข์เนี่ย เป็นสิ่งที่นางประภัสสรเนี่ยรู้สึกเสียดายคุณโยมแม้จะเกิดใน วิมานที่เป็นทิพย์ แต่ว่าถ้าหมดจาก กรรมจากที่เขาได้รับแล้วเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ต้องลงมา เกิดอีกคุณโยมไม่ใช่ว่า เป็นเทวดาเนี่ยหรือว่าเป็นเทพธิดาเนี่ย จะต้องไม่ มาเสวย กรรม ที่ทำไม่ดีนะคุณโยมเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้น่าคิดเนี่ยอาตมามีพระบาลีอยู่ บทหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ได้ ตรัสเอาไว้ว่าตัญจะกัมมังกตังสาธุ ยังกัตตวา นานุตตปติ กรรมใด ที่ทำแล้ว ไม่เดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้น ถือเป็นกรรมดี อาตมาก็ขอฝากไว้สำหรับธรรมะใน ค่ำคืนวันนี้ด้วย อานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจง ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สม ดัง ที่หวังทุกสิ่งทุกประการ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ